เอาสไลด์ใส่ เอานี่ สไลด์ใส่ เอาเนี่ย แก้วย้ายเรียบร้อยแล้วเอาล้างให้หน่อยอ่ะล้างอ่ะ เอาล้างอ่ะ เอาคนละอันอ่ะหนูนี่ อ่ะล้างให้นะคะล้างถ้วยให้ยายนะลูกนะ เอาเพชรล้างถ้วยหน่อย ล้างหน่อยลูกล้างหน่อยอ่ะล้างเลยลงอ่างเลยค่ะคนละอ่างเลยนะจ๊ะ อ่ะ เอาล้างค่ะเอาถูถูด้วยน้องเพชรถูออกก่อนเอาเนี้ยถูก่อนเนี่ย ไม่ได้ถูถูเลยถูถูถูเป็นไหม มายายสอน หนูต้องทำมาหากินหนูต้องทำเป็นนะลูกนะ เนี่ยอย่างนี้นะ เดี๋ยว วอร์มก่อนนี่อย่างนี้เดี๋ยวยายทำให้ดูเนี่ยอย่างนี้หนูถู เอามือนี้หนูจับอ่ะหนูถูอย่างนี้อ่ะถูอ่ะถูให้หมดเอาช้อนมา ดูโอ้พี่พลอยเป็นแล้วนี่ โอ้พี่พลอยเก่งแล้วนี่โอ้ อ่ะ นี่มาเห็นไหมนี่ยายทำให้เห็นไหม นี่ไงเอานี้สไลด์ใส่ก่อน สไลด์ใส่อ่ะหนูใส่นี่ อ่ะหนูถูถู อ่ะถูอ่ะ อ่ะเอาของหนูอยู่ไหนล่ะ เอาหน่อยอ่ะ ให้ละถู พอแล้วนะ อ่ะ ถูอ่ะถูอย่าเอาไปวางข้างบนหนูต้องวางข้างล่างเห็นไหม ไม่ออกย่างนี่เนี่ยสกปรกเนี่ยถูออกให้หมด นั่นแหละ วิธีล้างถ้วยล้างข่อยบัด เอา แน่ ไม่เอาค่ะวางลงน้องเพชร วางลงล้างถ้วย ล้างเสร็จยัง ล้างเสร็จยังสองสาว ล้างเสร็จยังล้างเสร็จแล้วนะยายจะพาออกไปแล้วนะ ล้างถ้วยเสร็จแล้วนะ เสร็จหรือยังยายถามก่อนเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะด้วย เสร็จแล้วยังคะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ พูดก่อนเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
น้องพลอยเสร็จหรือยัง น้องพลอย น้องพลอย
ตาทอจ๋า
เสร็จหรือยัง
ไม่เสร็จหรอก
โอ้ไม่เสร็จหรอก
ไม่ช่วยอยู่
เจ้าเบิ้งเอารถ เล่นน้ำแล้วจ้าตอนนี้คือเวลาเล่นน้ำค่ะ เล่นแล้วเปียกแล้วค่ะเรียบร้อย ไม่เหลือ
ไม่ไม่ ได้น้ำอยู่
หมอคอยสิหักหมอคอยสิท่วม
ด้วย
ข่อยขัวนี่อยู่ เล่นดีๆนะลูกเล่นดีๆนะให้เล่นอยู่ยายให้เล่นอยู่ ยายให้เล่นแล้ว เพราะว่าสิได้อาบน้ำให้เขานะ จะเล่นให้เล่น เอาตะไคร้อยู่ใส่นี่แม่ เอากอนี่มาแม่มันจะสุกแล้วนี่ไข่มดแดง ไม่ควรนึกว่าเอาน้อยๆค่อยหน่อยเนี่ยหักมาจากกอเดียวเนี่ย ไข่มดแดงข่อยก็สุกออกคนท่านได้มาอยู่ แมนเฮาน่ะล่ะบ่แหละ บ่ กับเรานี่ต้องมีแหละพร้อมมันเถอะ พอค่ะ ตะไคร้กับยุหันค่ะพี่น้อง ต้นมะฮุ่งกับยุหัน <laughs> กินมันใกล้ๆนี่แหละ อันเพิ่นย่านแต่อันโดโซบ่ได้กิน ขนมโดโซโดโซโดโซกระโดโซลงไป
ติ
ข่อยใส่จนบ่แห้งแล้วสนุกข่อยเอิ้นกินจน บ่ได้